ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 ราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม อิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง ดูได้ทุกเพศ เพศหญิง เพศชาย เพศที่ 3 กลุ่ม LGBTQ ดูได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับชาวสองของราศีธนูนะคะเรื่องราวอาจจะเป็นการสลับกันก็ได้นะทุกคน บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องราวของเขาสลับกับเราก็ได้นะคะ เช่นเดิมนะ อย่าไปยึดติด อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรา เพราะว่าเราไม่ดูเป็นการส่วนตัว เป็นดวงโดยรวม อย่าใส่ใจ อย่าไปยึดติด ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นนะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางเหตุการณ์จะไม่เกิดกับเราเลย ก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะนะ <coughs> ต้องขออภัยนะ บางทีอาจจะมีเสียงดัง เสียงน้องแมว หรือเสียงรถวิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะนะ คลิปนี้จะแบ่งเป็น2 part นะคะ part แรกจะเป็นในเรื่องของคนที่มีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน part ที่2จะเป็นในเรื่องของคนโสดนะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย เราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยคนโสดเนาะ ผู้อ่านจะเปิดไพ่แค่6ใบเท่านั้น ไพ่ได้สับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ราศีธนูคนมีประเด็นเนาะ เลเวอร์ขึ้นเลยนะ ใบที่2นะคะ 7เหรียญ ใบที่3นะคะ 5ถ้วย ใบที่4 6ไม้เท้า ใบที่5 10ไม้เท้า ใบที่6นะคะ 7ไม้เท้าอ่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีประเด็นราศีธนูผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะได้ดีลกับคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุลมหรือเปล่ามิถุนตุลกุมมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นความรักที่แบบมีระยะทางไกลกันนะ บางคนอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างสถานที่ทำงานต่างองค์กร หรือบางท่านอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ แถมยังมีในเรื่องของการต่างอายุเนาะ คนคนนี้น่าจะอยู่ในกลุ่มของงานอาชีพราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็ได้นะคะ เป็นคนค่อนข้างที่แบบมีหน้าตาดี แล้วก็โปรไฟล์ค่อนข้างดีนะคะ คุณน่าจะเจอกันจากโซเชียลก็ได้นะคะ จากการแนะนำของเพื่อนหรือการติดต่อสื่อสารเรื่องงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่า จริงๆแล้ว คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้มันมีเรื่องราวความรักตรงนี้เกิดมานะคะ มันเหมือนกับว่า เราคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ห่างหายเราไปเนาะก่อนหน้านั้นนะคะเนี่ยคุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆคุณต้องการให้มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเพื่อลืมเรื่องเก่าๆคนเก่าๆแต่คุณก็ไม่สามารถจะลืมได้นะคะนะเขาอาจจะเข้ามาในแบบรูปลักษณะเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยถามว่าคุณชอบเขาไหมตรงนี้ผู้อ่านมองว่า คุณคุยได้แต่คุณไม่ให้สถานะนะตรงนี้นะคะนะเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไงอ่ะ ชอบให้คำปรึกษาแล้วก็ค่อนข้างที่จะสอบถามเราต่างๆนานาผิดกับเราที่แบบว่า ถ้าเขาไม่ถามไม่ทักทายมาเราก็ไม่ได้ติดต่อกลับไปนะคะ คนนี้อาจจะมีในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยุ่งด้วยนะคะโอกาสนะคะที่จะได้มาหากันเดินทางมาหากันค่อนข้างจะยากคุณอาจจะเคยพูดคุยเคยนัดแนะกันมาก่อนแล้วนะคะแต่จะมีอุปสรรคเรื่องการงานแล้วก็การเดินทางพอคุณสะดวกเขาไม่สะดวกพอเขาสะดวกคุณไม่สะดวกนะคะตรงนี้เนาะนะคะเรื่องราวความสัมพันธ์นะคุณวัดใจหลายครั้งแล้วแหละว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะถ้าผ่าน2เดือน3เดือนขึ้นมาคุณน่าจะสานสัมพันธ์กับเขาแต่บางคนก็พูดคุยกันมามากกว่า 3-4 เดือนจนจะถึงครึ่งปีแล้วนะแต่ก็ยังไม่มีสถานะแต่เราก็รู้กันแค่2คนว่าเราคบกันในสถานะไหนนะคะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะเวลาเขาพูดจาเวลาที่เขา take care ดูแลนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์อย่างที่บอกน่าจะอยู่ในกลุ่มของธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาน่าจะโสดมานานสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะถูกเทจากคนรักก็ได้นะคะนะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะนะคะถ้าไม่เจอกันจากโซเชียลจากการติดต่อสื่อสารหรือหน่วยงานต่างๆก็น่าจะเจอกันโดยบังเอิญที่ว่า เพื่อนของเพื่อนแนะนำให้หรือรู้จักหรือญาติต่างๆที่รู้จักกันแนะนำให้นะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกแหละคุณยังไงก็ได้จะมีสถานะก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะใจคุณนะ ราศีธนูคุณน่าจะคิดถึงคนเก่าๆที่เคยหันหลังให้กับคุณไปเขายังอยู่ในความทรงจำของคุณอยู่เลยนะ อ่ะมาดูซิว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ เขารู้สึกยังไงมั่งกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะ10เหรียญนะใบที่2นะคะ3ไม้เท้าใบที่3นะคะ3ดาบผู้อ่านมองว่า คนคนนี้นะถ้ามองในเรื่องราวความรักที่สานสัมพันธ์กับคุณอ่ะเขาอยากจะให้คุณเป็นคนในครอบครัวเขานะคะพูดง่ายๆคืออยากจะใช้ชีวิตอยากจะแต่งงานกับคุณแหละนะคะแต่เขาก็พอมองออกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ชอบเขา3ไม้เท้าหรือคุณอาจจะมีตัวเลือกตัวเขาเองก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาอ่ะพูดไปหรือถ้าเกิดว่า ตัวคุณเองปฏิเสธเขากลัวเสียใจอีกรอบ3ดาบตรงนี้ขึ้นมานะคะเขาอยากจะได้ความชัดเจนจากคุณอยากจะให้รู้ว่าคุณไม่มีใครจริงๆคุณโสดจริงๆเขาพร้อมนะคะที่จะเป็นครอบครัวกับคุณนะนี่คือความรู้สึกของเขานะ ความรู้สึกของคุณล่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ4เหรียญใบที่2นะคะ10ไม้เท้าใบที่3 1เหรียญนะ ผู้อ่านมองว่า ความรู้สึกของคุณถ้าถามในความสัมพันธ์กับเขาอ่ะคือตัวคุณเองยังไม่เต็มที่ในความรู้สึกคุณยังกักความรู้สึกตัวเองมาอยู่คุณคิดถึงคนเก่าคนรักเก่านะคะเนี่ยยังหึงยังหวงคนเก่ายังคิดถึงอยู่นะคะยังไม่เปิดใจกับคนนี้เต็มที่นะคะ10ไม้เท้าผู้อ่านมองว่า ตัวคุณเองเนี่ยจริงๆคุณไม่อยากจะมีใครคุณมุ่งในเรื่องของการงานมุ่งในเรื่องของอนาคตนะแต่ถ้าเกิดว่า คนคนนี้ยังสานสัมพันธ์ต่อกับคุณจนถึงสิ้นปีผู้อ่านมาคุณน่าจะเปิดใจนะคุณก็อาจจะเริ่มต้นกับเขาก็ได้คุณก็มองอยู่ว่าตัวเขาเองอะนะคะคนคนนั้นอะที่คุณดิวอยู่เนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ให้ความรักคุณได้นะคะสังเกตจากในเรื่องของการ take care การดูแลหรือในเรื่องของการที่สื่อสารอะไรต่างๆนะคะโดยคุณก็จะ เหมือนว่ามีฤทธิ์ของตัวเองอะนะคะเช็คไว้นะว่าเขาน่าจะเป็นคนประมาณนี้นะคะนะคุณก็เหมือนกับรอโอกาสบางสิ่งบางอย่างนะคะนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะจะออกมาในรูปแบบไหน ไพ่ใบแรกนะคะราชาถือไม้เท้าใบที่2นะคะ ราชาถือเหรียญใบที่3นะคะ The Strength ผู้อ่านมองว่า ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ1ไม้เท้านะคะการประกาศการบอกกล่าวคนรอบข้างหรือการบอกกับคุณว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขานะเขาก็เหมือนกันนะคะเหมือนจะอยากจะบอกให้ใครหลายๆคนรับรู้แหละในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ1เหรียญแน่นอนนะคะเขาอาจจะสารภาพรักคุณหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ในความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่ามันน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะแล้วก็ไพ่ The Strength เนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนะมันเหมือนกับเป็นการทบทวนเป็นการย้อนถามถึงความรู้สึกตัวเองว่าจริงๆแล้วเรากับเขาอะชอบกันไหมรักกันไหมนะคะไพ่ The Strength แล้วก็มีเครื่องหมาย Infinity คือ มันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเหมือนกับความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็ มีการที่แบบสานต่อสัมพันธ์กันไปต่อนะคะ เขาเรียกว่าไงต่างคนต่างเป็นคนสำคัญซึ่งกันและกันเนาะแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะชัดเจนขึ้นนะ คนโสดล่ะ ราศีธนู ไพ่ใบแรกของคุณนะ ราชาถือดาบนะใบที่2นะคะ8ไม้เท้า ใบที่3นะคะ Devil นะคะคนโสดใบที่3 Devil ใบที่4นะคะ ราชาถือเหรียญ ใบที่5ราชินีถือถ้วย ใบที่6นะคะ6เหรียญนะผู้อ่านมองว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนโสดราศีธนูนะ คุณน่าจะ ได้ดีลกับคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุดินแหละพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อนแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างอายุด้วยเขาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขาก็ได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณมองออกนะว่าเขาอ่ะน่าจะมีคนคุยหลายคนเพราะว่าลักษณะท่าทางของเขาน่ะนะเป็นคนมีเสน่ห์มีแต่คนเข้าหานะเนี่ยธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะความสัมพันธ์ เหมือนเราอ่ะนะคะ take care ดูแลเขาหรือช่วยเหลือเขาตลอดแต่เขาดูสิกลับไปให้ความสำคัญกับอีกคนหนึ่งทำให้คุณน้อยอกน้อยใจในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะนะ ตัวคุณเองนะคะอยากจะรู้ในเรื่องของความในใจอยากจะรู้ความรู้สึกเขาจริงๆว่าจริงๆแล้วนะคะเขารู้สึกไงกับเรากันแน่นะคะราชินีถือถ้วยในขณะเดียวกันคุณรู้สึกว่าเขานี่แหละน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะแล้วก็มีความปรารถนาได้มีความปรารถนาดีมีในเรื่องราวต่างๆที่แบบอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคนคนนี้นะคะเนี่ยความรู้สึกคุณประมาณนี้ นะคะเขามองว่าการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์น่ะคนคนนี้นะอย่างที่บอกเขาอยู่ในกลุ่มธาตุดินมีคนคุยเยอะแยะ เขาก็บอกว่าเขารู้สึกดีกับทุกคนแหละนะคะคนคนนี้ยังไม่ได้เลือกใครเลยนะคะถามว่ามีคนเข้ามามีแน่นอนนะคะนะไพ่ไม่โกหกใครอยู่แล้วนะตรงนี้นะคะเขาก็เหมือนกับเรานี่แหละคุยได้แต่ยังไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาน่าจะตัดความสัมพันธ์กับใครสักคนนึงนะเป็นคนที่เขารักมากด้วยนะเพิ่งตัดความสัมพันธ์ไปนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาน่าจะเจอกันจากการที่แบบประสานงานตามองค์กรตามหน่วยงานหรือมีการปรึกษาในเรื่องของการงานกันนะคะนะ เขาเป็นคนที่รักในเรื่องของความมั่นคงก็เหมือนกันกับคุณแหละนะคะว่าถ้าไม่มีความมั่นคงในเรื่องของการงานคุณก็ไม่อยากจะมีความรักนะคุณรู้สึกแบบอึดอัดใจนะคะเดวิลแน่นอนไพ่กิเลสไพ่ตัณหาบางคนนะอาจจะไม่ใช่แค่แบบคุยกันอาจจะมีถึงขั้น18บวกแล้วก็ได้เนาะบางคู่บางคนนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ถึงแม้มันยังไม่ชัดเจนนะมันยังไม่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันยังไม่เคลียร์แต่คุณสองคนจะรู้กันว่า เราอะคบกันในสถานะไหนและตอนนี้มันเป็นยังไงเนาะ ทีนี้นะคะคนโสดผู้อ่านมองว่าตอนนี้นะคุณก็ไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวาเพราะว่าเราก็ไม่รู้ใจเขาว่าเขาอยากจะเริ่มต้นกับเราจริงๆหรือเปล่าหรือเขาแค่คุยกับเราแบบเหมือนคล้ายๆคนแบบเลี้ยงไข่ไว้อะนะคะนะถ้าเกิดคุณนิ่งเฉยคุณไม่มี action ใดๆนะคะ ความรู้สึกเขาอ่ะจะเป็นยังไงมั่งเนาะแล้วก็เรามาดูซิว่าคนโสดนะคะ ราศีธนูเนี่ยนะคะ เดือนสิงหาคมนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณไหม ไพ่ใบแรกนะคะ8ถ้วยนะ ใบที่2 Magician ใบที่3ก็ยังได้ Devil อยู่ ผู้อ่านมองว่าคนโสดเนี่ยนะคะคนที่จะเข้ามาหาคุณคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณเคยคุยหรือเป็นแฟนเก่าก็ได้ Magician นะเป็นคนเก่าย้อนกลับมานะเห็นไหมไพ่ Infinity นะคะและอยู่ในกลุ่มของธาตุดินด้วยพฤษภกันมังกรด้วยเป็นคนที่คุณกับเขาได้หันหลังให้กันไปแล้วไม่รู้ว่าคนเก่าคนไหนนะย้อนกลับมานะคนเก่าๆย้อนกลับมาทำให้คุณแบบ ไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เพราะว่าเราก็เคยแบบสานสัมพันธ์กับคนนี้แล้วอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ราศีธนูนะว่าเราจะเปิดโอกาสให้เขาไหมหรือว่าเราควรจะ move on ไปข้างหน้านะขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะไพ่ก็เป็นแค่แนวทางเนาะแต่ที่แน่ๆคนเก่าย้อนกลับมาแน่นอนแต่ผู้อ่านไม่รู้หรอกว่าเก่าแค่ไหนคุณอาจจะมีหลายคนก็ได้นะคนเก่านะคะตรงนี้นะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่ อยู่ในกลุ่มราศีธนูเนาะตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ตรงกับใครยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะนะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะคะเพื่อเป็นค่าครูให้กันได้ค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรานะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่นะคะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ